นายสันติ พร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข คิกออฟ มหกรรมสุขภาพดีที่เพชรบูรณ์ ผลักดันพัฒนาเมืองสุขภาพดี วิถีชุมชน คนอายุยืน ยกระดับมาตรฐานอาหาร สถานประกอบการ พัฒนาสมุนไพรพื้นถิ่น ต่อยอดศูนย์เวลเนสอัตลักษณ์ไทย ที่พัก ร้านอาหาร นวดเพื่อสุขภาพ สปา และสถานพยาบาล เชื่อมโยงธุรกิจท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ สนับสนุนต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ไทย เพิ่มรายได้ให้ชุมชน สร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยว ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเตรียมฉายภาพการบริหารที่ล้มเหลวของรัฐบาลในเดือนเมษายน ชู 3 เรื่องใหญ่ ความล้มเหลวในการบริหาร การประพฤติมิชอบ คอร์รัปชัน ทำงานช้า น้อย และสายเกินไปกสม.มีหนังสือด่วนที่สุดถึงอสส.และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทรมาน ให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของตำรวจ บังคับข่มขู่ลุงเปี๊ยกรับสารภาพคดีฆ่าป้าบัวผัน TTB ห่วงหนี้ครัวเรือนทะลัก 16.9 ล้านล้านบาทในสิ้นปีนี้ จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจที่เชื่องช้า ความสามารถชำระหนี้ยังไม่เป็นปกติ UN เผยการเดินเรือบรรทุกสินค้าผ่านคลองสุเอซลดลง 42% เนื่องจากปฏิบัติการโจมตีของกองกำลังฮูตี ยิ่งสถานการณ์ตึงเครียดนาน ห่วงโซ่อุปทานโลกจะยิ่งได้รับผลกระทบมากขึ้น เพิ่มต้นทุนและเงินเฟ้อ